ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Dr.เส่ง Amulet นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับมีดปี 2562 ขนาด 5 นิ้วนะครับ เป็นมีดที่นะครับปี 2562 เป็นมีดที่ปัจจุบันเนี่ยมีความหายากแล้วนะครับ มีดตั้งแต่ปี 60 61 62 63 ตอนนี้เริ่ม ไม่เห็น นะครับหายากมากๆนะครับ และยิ่งมีดที่มีรอยจารนะครับ ลายมือหลวงพ่อนะครับ ยิ่งหายากเลย นะครับ รอยจารหลวงพ่อจะเป็นรอยจารหมึกนะครับ ที่ใช้ปากกาหมึกนะครับ สีทอง สีขาว สีฟ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยสีเทา แล้วก็ยังมีที่เป็น รอยจารเหล็กนะครับ ใช้เหล็กจารนะครับ บางครั้งหลวงพ่อก็จะใช้ดินสอลูกลื่นนะครับ ที่เป็นเหล็กคมๆหน่อยจารก็มี นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของมีดขนาดใบ 5 นิ้วปี 2562 นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูลายนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมให้ดูเป็นลายเสมาเต็มใบของปี 2560 ลายกงจักรนารายณ์ปี 2561 ที่เป็นด้ามกระดูกไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดู ในส่วนของลายเป็นลาย กงจักรนารายณ์ปี 2562 แต่นี่จะต่างกันที่ในส่วนของไม้นะครับ เป็นไม้มะค่าแต้กับไม้คูน นะครับ สีก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ อย่างชุดนี้ที่เอามาให้ชมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นลายกงจักรนารายณ์ที่หยิบมาลายไม้สวยดีนะครับ อันนี้เป็นไม้คูนนะครับ สีออกน้ำตาลแบบนี้ ถ้าเป็นไม้ขนุนจะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไม้ฝางก็จะเป็นออกสีส้มๆหน่อย นะครับ แบบนี้นะครับเป็นไม้คูน ลายกงจักรนารายณ์เนี่ยนะครับ ในความคิดผมนะครับ ในมีดที่เป็นมีด 5 นิ้วเนี่ย ค่อนข้างมีความสวยงาม แล้วก็มีความสมดุลของการตอกลาย นะครับ ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ลายค่อนข้างเต็มนะครับ เต็มสมดุลในใบมีดนะครับ ส่วนอักขระขอมที่ต่อไปเนี่ย ผมก็อ่านไม่เป็นนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดพอทราบก็บอกกันได้นะครับ ใต้คลิป นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ สังเกตยังไงนะครับ ปี 2562 นะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ โค้ดจะใช้เป็นโค้ดพัดเล็กเหมือนกันครับที่ผมอธิบายไปในคลิปแรก ๆ ที่เป็นมีดเล็กนะครับ ปี 2562 นี่ฮะจะเป็นพัด 98 ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ก็มีดนะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับจากโค้ดใหญ่ นะครับ โค้ด เล็กตอกมีดใหญ่นะครับ โค้ดใหญ่ตอกมีดใหญ่ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมให้ซูมให้ดูนะครับ โค้ดจะเป็นแบบนี้ครับ น่าจะชัดนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นตัวทอผู้เฒ่าไม้หันอากาศนอนหนูการันต์แล้วก็ 98 แบบนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับมีโค้ดแบบนี้ต้องจดจำให้ดีนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็นะครับ เอาไว้เขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์นั่นเองนะครับ ชี้ขาดนะครับ แบบนี้ค่อนข้างมีความสวยงามชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นลายกงจักรนารายณ์นะครับ ที่เป็นไม้คูนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะตอกหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเนี่ยฮะปี 2562 แบบนี้นะครับ ยันนี้เป็นยันเขาเรียกว่ายันเทาะนะครับนี่บางยันผมก็จำได้ครับบางยันก็จำไม่ค่อยได้นะครับ พี่ๆท่านใดพอทราบก็บอกบ้างนะครับ ลายต่อค่อนข้างลึกนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ อันนี้นะครับเป็นเล่มที่เป็นไม้คูนทีนี้เดี๋ยวมาดูไม้มะค่าแต้นะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนกันนะครับสองเล่มนี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจอยากบูชาทักได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นลายกงจักรเหมือนกันแต่ดูดีๆนะครับ ความแตกต่างของลายต่อเห็นไหมฮะนี่ครับ ก็ยังมีความแตกต่างอันนี้เป็นกลมๆอันนี้เป็นรีๆอย่างเงี้ยฮะเป็นเส้นตรงแบบนี้แคบๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสวยงามชัดเจนนะครับ เหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันครับ เป็นลายตอกแบบนี้นะครับนะครับ ตอกปี 2562 เหมือนกันนะครับ เป็นไม้นะครับนี่ครับสีของไม้ที่แตกต่างกันก็คือไม้คูนกับไม้มะค่าแต้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของปลอกมีดนะครับ หรือฝักเนี่ยครับนี่ครับรอยจานแบบนี้นะครับ เป็นลายรอยจานลายมือหลวงพ่อนะครับ ที่จานที่ปลอกมีดสองด้านนะครับ จานมะอะอุนะครับ แบบนี้เนี่ยฮะตัวมะอะอุนะครับ แบบนี้ ปัจจุบันหลวงพ่อท่านไม่จานแล้วนะครับ เนื่องจากว่านะครับหลวงพ่อท่านอายุมากแล้วนะครับ เพื่อรักษาธาตุขันธ์ท่านก็ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ใกล้ชิดก็จะไม่ให้หลวงพ่อท่านจานแล้ว อีกด้านหนึ่งนะครับ หลวงพ่อท่านจะจานพอพานจุด แล้วก็ปุญญากาหมูบางเล่มนะครับขีดด้านล่างเนี่ยบางทีไม่มีนะครับที่เป็นฐานรองแบบนี้ผมเคยเห็นอยู่นะครับ ผ่านตาสองเล่มนี้นะครับก็เป็นปี 2562 นะครับ ลายกงจักรนารายณ์นะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจสามารถทักสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ